มาแล้วทุกคนวันนี้พี่จะพามาดูปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์รุ่นใหม่เป็นปั๊ม2ระบบ AC/DC เปิดปั๊มได้ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนกล่องสีส้มนี่มาเลยครับรุ่นนี้นี่ครับนี่คือนะครับปั๊ม2นิ้ว2แรงม้าแบรนด์ขวัญใจอันดับหนึ่งพี่น้องเกษตรกรไทยครับทุกคนนี่ครับตัวปั๊มนะขนาดท่อออก2นิ้วนี่พี่ Mhee ซูมดูใกล้ๆนะครับแล้วก็นะครับใช้กับปากบ่อบาดาลเลข4ข้างหน้านี้ก็คือใช้กับปากบ่อบาดาลตั้งแต่4นิ้วขึ้นไปบอกปากบ่อ4นิ้วปากบ่อ5นิ้วปากบ่อ6นิ้วใช้ได้นะครับ12ตัวนี้ก็คือปริมาณน้ำเยอะมาก12 คิวหรือว่า 12,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ head ก็สูงมากครับ head 100ครับตัวนี้ครับใช้กับบ่อบาดาลลึกๆได้เลยลึก60 เมตร70 เมตรได้เลยนะครับหย่อนปั๊มได้สูงสุดนะครับอยู่ที่70 เมตรนะครับและก็ส่งไกลได้ด้วย 200-300 เมตรใช้ได้นะครับแล้วก็ใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับเขาต้องการโวลต์ขั้นต่ำอยู่ที่180 โวลต์ก็เลยรองรับแผงอยู่ที่ขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ5แผงโซลาร์เซลล์นะครับใช้5แผ่นนะครับแล้วก็ 1,500 วัตต์นะครับ2แรงม้า AD นะครับใช้ได้ทั้งไฟบ้านไฟแดดนะครับข้างล่างก็จะเป็นตารางน้ำเวลาเราหย่อนไปลึกๆปุ๊บนะครับ ปริมาณน้ำก็จะแปรผันตามตารางน้ำนะครับอ่ะทุกคนครับนี่คือปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์รุ่นใหม่ล่าสุดกำลังขายดีมากคือกล่องสีส้มปั๊ม2ระบบใช้ได้ทั้งไฟบ้านไฟแดดเปิดได้ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนข้อดีก่อนพี่ Mhee สรุปให้ฟังนะปั๊มกล่องสีส้มรุ่นใหม่นะครับ1นะครับเปิดกลางคืนได้ กลางวันใช้แผงโซลาร์เซลล์อย่างเดียวก็ได้ไม่ต้องมีไฟฟ้าก็ใช้ได้นะครับอยู่ในพื้นที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ได้นะครับแต่กลางคืนถ้ามีเครื่องนะครับปั่นไฟหรือว่าถ้ามีไฟฟ้าเปิดกลางคืนได้นะครับข้อดีข้อที่2นะครับหน้าแล้งแบบนี้สามารถเพิ่มแผงโซลาร์เซลล์ได้เร่งน้ำได้นะครับนี่คือข้อดีของปั๊มรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับประจำปีนี้เลยกล่องสีส้มจำไว้นะครับปั๊ม2ระบบ AC/DC สำหรับคนที่สนใจพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับเจาะบ่อบาดาลลึกกี่เมตรต้องการส่งไกลเท่าไหร่พิมพ์บอกด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวทีมงานที่ปรึกษาเกษตรกรรุ่นใหม่จะมาช่วยกันให้คำแนะนำนะครับหรือใครอยากมาเยี่ยมชมโชว์รูมพี่ Mhee Solarcell อยู่ติดสถานีรถไฟฟ้าอยู่ใกล้ๆกับห้างเซ็นทรัลรามอินทราบางเขนกรุงเทพเดินทางมาง่ายเดินทางมาสะดวกมีบริการจัดส่งโซลาร์เซลล์แบบนี้นะครับพร้อมแผงโซลาร์เซลล์แบบนี้ทั่วประเทศอยู่ต่างจังหวัดรีบทักมาเลยเราจัดส่งให้ทั่วประเทศครับสำหรับในคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ